มาทำสามสูตรน้ำปั่นเพื่อสุขภาพ พุงยุบหุ่นเป๊ะ กับสมูทโตะอโลไฟเบอร์มิกซ์กันค่ะ สูตรแรกขับถ่ายคล่องสบายพุง ประกอบด้วยมะละกอหั่นหนึ่งถ้วย สับปะรดหั่นหนึ่งถ้วย และน้ำสมูทโตะอโลไฟเบอร์มิกซ์หนึ่งแก้ว ปั่นให้เข้ากัน เพียงเท่านี้ขับถ่ายคล่องสบายพุง มาต่อที่สูตรที่สองดีท็อกลำไส้ไล่สารพิษ ประกอบด้วยแอปเปิลเขียวหนึ่งลูก ผักกาดหอม สี่ถึงห้า ใบ และน้ำสมูทโตะอโลไฟเบอร์มิกซ์หนึ่งแก้ว ปั่นให้เข้ากัน แก้วเนี้ยขับถ่ายสะดวกพร้อมดีท็อกล้างสารพิษไปในตัว สุดยอดมากๆ สูตรสุดท้ายเพื่อความปัง พุงยุบ ผิวออร่า ประกอบด้วย สตรอเบอรี่หั่นหนึ่งถ้วย น้ำมะพร้าวหนึ่งถ้วย และน้ำสมูทโตะอโลไฟเบอร์มิกซ์หนึ่งแก้ว ปั่นให้เข้ากัน พร้อมดื่มด้วยความอร่อย รู้ตัวอีกทีก็ผิวออร่า พุงยุบ หุ่นเป๊ะไปซะแล้ว อย่าลืมไปลองทำตามกันนะคะ หรือถ้าใครมีสูตรเด็ดอะไรมาผสมกับสมูทโตะอโลไฟเบอร์มิกซ์ก็สามารถแนะนำเพื่อนๆชาวสมูทโตะใต้คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ สมูทโตะอโลไฟเบอร์มิกซ์ สี่สิบเก้า บาท หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น